ผมไม่อยากจะเชื่อว่าอันเล็กๆ มันจะมีเป็นหมื่นเกมนะทุกคน วันนี้ผมได้ที่เล่นเกมมาใหม่นะครับ อันเล็กๆเองทุกคนซึ่งมีเกมหลากหลายมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมฟุตบอล เกมมวยปล้ำหรือเกม God of War นะครับ เกมแข่งรถ
เกมนี้ผมเคยเล่นนานแล้วจำชื่อไม่ได้ แต่มีไนตัสด้วยอย่างเฟี้ยว
สนุกมากๆเลยทำให้หวนคิดถึงวันวานเกมดราก้อนบอลก็มีนะทุกคน
นี่นะครับผมเล่นเป็นทรังนะครับ กด combo อย่างมันเลยนะครับ ปล่อยพลังฟิวฟิวฟิวเลยนะ
มีเป็นหมื่นเกมอ่ะเยอะมากเลยนะ
และแม้กระทั่งเกมในตำนานอย่าง GTA ก็ยังมีเลยนะครับ แต่ภาคนี้ผมเคยเล่นนานแล้วนะครับ ที่ตัวละครจะอยู่ในค่ายทหารนะทุกคน ก็สนุกดีไปอีกแบบนะครับทำให้คิดถึงวันวานมากๆเลย เกมที่ผมยกตัวอย่างมาให้ดูก็เป็นเกมหลักๆเลยนะครับที่เรารู้จักกัน แต่ยังมีอีกมากมายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่เขามีมาให้นะครับสำหรับเกมตัวนี้ว่าเขามีอะไรมาให้บ้าง และที่ผมตะลึงที่สุดก็คือร้านนี้ก็ส่งไวมากเลยนะครับ เปิดออกมาก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับ นี่นะฮะไม่ได้ใหญ่เลยนะครับ ส่วนอันเล็กๆนี่ก็คือที่รับสัญญาณจากจอยสติ๊กนะครับ และภายในกล่องก็จะมีจอยสติ๊กแถมมาให้ถึง 2 ชิ้นเอาไว้เล่นกับเพื่อน ส่วนสายนี้ก็จะเป็นสายไฟเลี้ยงสำหรับตัวเครื่องเกมของเรา และส่วนสายนี้ก็จะเป็นสาย HDMI และสุดท้ายก็คือคู่มือวิธีการเชื่อมต่อ และทั้งหมดนี้ก็คือภายในกล่อง โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งกันนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยนะครับผมก็จะใช้สาย power เสียบกับตัวเครื่อง และขั้นตอนที่2เนี่ยผมก็จะใช้สาย HDMI มาเสียบกับตัวเครื่อง เพื่อเอาไปเสียบกับทีวีนะครับ ซึ่งผมดูทีวีผมแล้วมันค่อนข้างแคบนะครับ ผมก็เลยเสียบสาย HDMI ต่อออกมาอีกนะ หลังจากต่อ HDMI เสร็จแล้วนะครับผมก็จะเสียบสาย power นะครับ ซึ่งสาย power เนี่ยก็จะเป็น USB A นะเสียบกับทีวีเล็กๆนี้ก็คือที่รับสัญญาณจากจอยสติ๊กนะทุกคน แล้วก็เสียบกับตัวเครื่องเลยนะครับ ส่วนจอยของเขาก็จะเป็นแบบใช้ถ่าน จะเป็นถ่านขนาด AAA ขนาดเล็กใช้จำนวน 2 ก้อนนะครับ แต่เขาไม่แถมมาให้นะ เราต้องซื้อเองนะตัวนี้นะครับ ส่วนสวิตช์เปิดจอยก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ สามารถเปิดแล้วก็ใช้งานได้นะ จากนั้นเราก็เลือกว่าเราจะเล่นเกมอะไร ซึ่งเกมมันเยอะมากเป็นหมื่นๆเกม ผมลายตาไปหมดแล้วมันมีเกมอะไรบ้างเยอะจริงสำหรับคนที่สนใจนะครับสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้ตะกร้าล่างซ้ายมือ ผมซื้อมาจากร้าน goojodoq นะครับทุกคนสำหรับแบรนด์ goojodoq เนี่ยสินค้าเขามีหลากหลายมากเลยนะครับสำคัญไปกว่านั้นก็คือเขาส่งไวจริงสำหรับคนที่สนใจก็ฝากเกมนี้ไว้พิจารณาด้วยนะครับแล้วก็เหมือนเดิมอย่างทุกที่สินค้าตัวนี้ช่างมอสให้ผ่านจัดไปครับ